อยากได้เก้าอี้นวดป๊าซื้อให้หน่อยอย่างเงี้ย แล้วหนูก็จะแบบนั่งดูทีวีเอาไว้หน้าทีวีแบบข้างโซฟา
วางตรงไหนก่อน
กันหมาไง
หมากัดแน่นอน
หมาไม่กัด
หมากัดแน่นอน
ยี่ห้ออะไรยี่ห้อนี้
ยี่ห้ออัมมาชีสอะไร
ถามเขาได้ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวต้องลองด้วยหน่อยสิสบายไหม
อะไรนะคะ
ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้เราขายอยู่ที่69,000ค่ะ ก็คือลูกค้าจะได้พร้อมกับตัวหยอดเหรียญเลยค่ะ
อ๋ออันนี้
อ๋อมีหยอดเหรียญด้วย
ใช่
ตอนดี
ตัวนี้จะเราขายเป็นตัว
อุ้ยดีมาก เว
รวมกับนี่เลย
ลาเพื่อนจะมาใช้หนูก็บอกว่าจ่ายตังค์ด้วย
หยอดเหรียญก็
ตลกเลย
<laughs> บอกเพื่อนให้หยอดเหรียญ
แต่ถ้าลูกค้าจะใช้เองในบ้านโดยที่ไม่มีกล่องอะค่ะแนะนำเป็นตัวนั้นดีกว่าค่ะโมเดลใกล้เคียงกันเลยลูกค้า
นั่นไหน
ค่ะลองดูไหมคะ
เอานี้สินี้150%คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้อะไปนู่นละ
เฮ้ยจิ๋วหนูออกตังค์เองเลย
แต่ถ้าจะทำเป็นหยอดก็ได้แบบนั้นนะ
อุ้ยจักรตีเท้ามาก
นวดทั้งตัวเลยเหรอนวดทั้งตัวค่ะคุณลูกค้าค่ะนวดทั้งตัวเลย
อุ้ยชอบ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  เฮ้ยสบายมากสบายมาก อุ้ยปามันนวดเท้าด้วยอ่ะ
นวดฝ่าเท้านวดแขนได้หมดเลย
จักรตีกอดสบายมากโอ้ my god โอ้ my god girl เฮ้ยดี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 โอ้ยสบายมาก เฮ้ยปา
อธิบายที่เป็นไง
มันเหมือนแบบที่ขามันเหมือนมีคนมานวดอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยที่มือมันค่อยๆบีบแล้วมันก็คลาย เฮ้ยที่เท้ามันมีเหมือนแบบตุ่มๆๆๆมากระดุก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 
แล้วมือมันนวดไง
มือมันบีบมันบีบ
มือเป็นการนวดระบบลมค่ะลูกค้าจ๋าจ้ะ
บีบบีบเองเหรอ
ใช่ค่ะ
เหมือนปานวดให้หนูจะดีกว่า
จริงเหรอแล้วคอนวดไงคอ
เหมือนเป็นไม่รู้เป็นเม็ดเม็ดแบบสองสอง
มันก็เป็นลูกๆวิ่งๆอย่างงี้มั้งใช่ไหมที่เคยไป
ใช่ค่ะเป็นการนวดค่ะจะมีนวดทุกนวดคลึงนวดผ่อนคลายค่ะลูกค้า
เล่นอ่ะ
คนเนี่ยป้าแบบโหต้องการหยีมากเลยสมมติหนูแบบ
ไม่แต่หัวมันเจ็บมั้งแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะเราปรับลูกนวดลงก็ได้ค่ะลูกค้า
ป้าหนูไปนวดที่ห้างอย่างบ่อยๆอ่ะ
แล้วหลังมันเป็นแบบนี้แบบใส่โบราณป่ะเป็นแบบจริงๆตอนหลังนี่ป่ะเป็นไง
มันมีทั้งหมด5รูปแบบการนวดค่ะก็จะมีการนวด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยป้ามันทำนี้มันทำงี้
ต่อยมีนวดบีบนวดคลึงนวดยืดเส้นค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ป้ามันทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันสั่นๆเห็นไหมตัวมันสั่นๆอ่ะ
มันจะก็ฉี่ไปเหรอ
ไม่สุดดีดีดีแต่ว่าตัวมันสั่นๆสั่นๆ
มันแพงไหม
เฮ้ยมันนวดค่ะ
มีรุ่นถูกกว่านี้ไหมครับรุ่นถูกเป็นไง
อันนี้
ตัวนี้ตอนนี้หนูมีโปรให้ค่ะลูกค้าปกติ89,000ค่ะในงานเหลือ69,000โปรนะคะจะได้ลดอีก10,000ค่ะเหลือ 59,000ค่ะ
โห คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ
เหรอ
คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว59,000
59,000 ค่ะ
ไหนมีแล้วตัวถูกมีไหมครับตัวถูก
จะมี49,000ตัวนั้นค่ะราคาไล่กันเลย 5949
นั่นถ้าซื้อตัวนี้หนูซื้อหนูออกให้20,000
<laughs> ดูออกหมดเลยสิ
มันนวดดีกว่าอันนั้นหรือเปล่าคะ
แล้วแต่คนชอบลูกค้าชอบนวดหนักไหมจ๊ะ
ไม่ชอบ
นวดแรงไหมเดี๋ยวลองดูตัว49,000ก่อนก็ได้49,000
จับหนู <laughs> ฟ้าเวลาหนูไปห้างหนูไปแบบซื้อแบบหยอดเหรียญนั่งแบบนั่งเก้าอี้นวดกับเพื่อนทุกรอบเลย
ตอนนี้ก็ไปหยอดดิไปหยอดดิ
มันเปลืองตังค์ไหมล่ะ
บ้า
อุ้ย
ไปหยอดได้100ทียัง นวดจนเบื่อยังไม่เปลืองเท่าซื้อเองเลยอันนี้แพงกว่าแต่มันโปร
ใช่ค่ะตัวนั้นลูกค้านี่ 89,000จะเหลือ59,000ตัวนี้99,000เหลือ49,000
เลยถูกกว่า
เออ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 
แต่ถ้าคนชอบนวดหนักๆตัวนี้จะนวดสบาย
อ๋องั้นแม่ไม่ได้เลยอะถ้าเป็นนวดหนักๆอะ
ไม่แต่ว่าปรับได้ลูกค้า การนวดนี่ก็คือเราสามารถ control ได้หมดเลยค่ะ
คือแบบ train มาใช่ไหมเหนื่อยๆแล้วหนูก็มานั่งเก้าอี้นวดอย่างนี้อ่ะดีมากเลย
ไม่ไปใส่ตัวนั้นไหม
หนูไม่รู้สึกขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะค่ะเครื่องสแกนอยู่จ้ะ
ได้ค่ะ
การแต่โมเดลตัวนี้จะสวยกว่า จ้ะ
งั้นอันนี้แหละป๊าอันนี้แหละ
อันนี้สวยกว่า
ไม่มีที่ตั้งอ่ะเสียใจด้วย
ป๊าหนูมีที่ตั้งหนูมี
ตรงไหน
ไม่มีที่วาง
ข้างเตียง
ห้องหนูมันแน่นไปหมดแล้วลูก
มีที่ตั้งจริงๆเนี่ยเอาไว้แบบ
โอ
แม่หนู
ชั้น
เค
ลองให้ดีมันจะนวดสบายจริงหรือเปล่า
สามก็ได้ จริงมากเอาไม่งั้นป๊าต้องมานั่งนวดให้หนูนะอย่างเงี้ย ถ้างั้นอย่างงี้ป๊าไม่ต้องมาพาหนูนอนอีกแล้วก็ได้
โอ้โหเวอร์นอยนี้เหรอ เดี๋ยวแม่ไปลองไปนวดสิ
ไม่ป๊าคิดดูไม่แบบตอนนี้ใช่ไหมหนูแบบหน
ไม่เอามันเจ็บเคยลูองแล้ว
พอหนูเต้นเสร็จอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วหนูปวดตัวมากไม่มีใครนวดให้หนูอย่างเงี้ย
เนี่ยเป็นรุ่นโบราณนี่รุ่นใหม่
มีลำโพงฟังเพลงด้วยนะคะลูกค้าขาค่ะ
ป๊าก็นวดไม่เป็น ฮะ เนี่ยพอ
ฟังเพลงดูหนังในมือถือเล่นด้วยนวดด้วยได้
เห็นไหม เห็นไหมป๊าซื้อให้หน่อยนะนะนะ
เอาไปไว้ในห้องโฮมเหรอ
ออกตังเองสิออกตังเอง
เอาไว้ในห้องโฮมเหรอ
หนูช่วยเอาก่อน20,000
<laughs> อ่ะลงมาก่อนลงมาก่อน
เขาประเมินไม่ถูกแม่ต้อง
เอ้ยเอ้ย
ลองเป็นนวดให้เขาดูว่ามันรู้สึกไงไปแม่ลองสิ
อืม
ให้แม่ลองวิเคราะห์สิเป็นไง
อ่ะ
เอาเบาๆเลยนะคะ
ได้ค่ะขออนุญาตนะ
แม่ไม่ชอบใช่ไหมหนูว่าแม่ไม่น่าชอบอะ
แม่เคยนวดเขาบอกเจ็บเขาเบาๆนะครับน้อง
หนูว่าแม่
บอกน้องแล้วว่าเบาๆคือเป็นโรคเจ็บเนื้อเจ็บตัวง่ายไง
หนูว่าแม่ไม่ชอบหรอกอย่างเงี้ย
ยันหัว
เขาบอกอันนี้เป็นรุ่นใหม่เพิ่งเข้ามาอาทิตย์นี้
มาลองดูได้
ไปลองสิ ไม่ดีเหรอ
ไม่ชอบกลัว
ฮะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ช่วยปล่อยเราลงไป
ฮะ
ปล่อยลงไปดี ปล่อยเราลงไปกดยังไงที่ ลูกก็ไม่ขึ้น stop เหรอ
เออ
ไม่ได้กดไปแล้วมันอันไหนอ่ะ
อันนั้นรุ่นใหม่เลยมาใหม่สัปดาห์นี้ค่ะลูกค้าแล้วหนูมาเปิดบูธที่นี่วันแรกเลย
มีอะไรฮะ
อืม
บอกยังไม่มีใครมีเพิ่งเข้ามาเอ้ย
มีอะไรครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ปกติหนูขาย179,000ค่ะตอนนี้ลดอยู่เหลือ89,000เฉพาะ3ตัวในงานค่ะลูกค้า 89,000
<laughs> ไม่น่าได้ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อค่ะ <laughs> อันนี้
อันนี้มันอยู่ในถ้วยเลยอ่ะ
อันนี้แสน
ใช่
แสนหนึ่งแต่ว่าเขาขาย 80,000
โอ้ยมีจอด้วย 89,000
เขาบอกนี้รุ่นใหม่ไม่มีใครเคยมี
ค่ะยังไม่มี
หนูไม่รู้สึกหรอกเหมือนกับหมดทุกตัวใช่ไหม
เออหนูแยกไม่ออก
ลงมาเลยมา
แต่ว่ามันสวยนะมันเป็นถ้วยๆอ่ะไม่เราไม่ชอบ
แม่ไม่ชอบเลยเหรอ
อุ้ยอันนี้แต่วันนี้ที่เท้ามันแบบ
มันเป็นทางแค่มันยันไง
มันเหมือนข้างในมันมีลูกๆใช่ไหมกิ้ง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 โอ้
จกจริงๆมันเจ็บ
หนูว่าแม่ไม่ชอบหรอกหนูชอบไง หนูไปนั่งเก้าอี้
มันเจ็บไปหน่อย
และส่วนที่บีบขาบีบแขนที่เป็นลมไม่ดีอ่ะ
นวดแบบ
ลูกค้าใช้แต่ลมอย่างเดียวในการนวดก็ได้นะถ้าไม่ใช้ลูกนวดนะคะ
อืม ต้องลมอะโอเคแต่ไอ้ที่กิ้งกิ้งอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ
เนี่ยหนูชอบมากอุ้ยอันนี้อุ้ยอุ้ยดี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 อันนี้ดี อุ้ยที่เท้าโอ้ my god มันเหมือนมีมือคนมาทำอย่างนี้เลยอ่ะ
โหจริงเหรอเฮ้ยจิ๋ว
จริงเหรอ
ฮะ
ไม่ว่า
ไปอย่าพูดไปไม่ต้องพูดแล้ว
มีเสียงดนตรีฟังด้วยนะคะตัวนี้ค่ะมีทั้งหมด 15โปรแกรมการนวดเลยค่ะถ้าตัวนี้
อ๋อ โห
แต่ลำโพงไม่ต้องเอาจิ๋วใช้ไอโฟนก็ได้
ไม่แต่หนูว่าแบบไอ้แบบแบบการนวดอะไรอย่างเงี้ยหนูดูไม่เป็นหนูไม่รู้อะแล้วหนูแยกไม่ออกแดนนวดดีอันไหนนวดไม่ดีอะ
เออหนูไม่ได้แบบพิถีพิถันขนาดนั้น
อืมอุ้ยสบายมากหนูจะหลับแล้วอะ มันไม่มีเพลงเหมือนในสปาเลยอะป๊า คือทีนี้เราหาข้อมูลใช่ไหมคะเราก็เลยมาดูยี่ห้อหนึ่งที่ป๊าบอกเป็นยี่ห้อดังคือเลสเตอร์แท้อยู่ตรงนี้
มี
3,000ด้วยถ้าหนูช่วยออกได้
เฮ้ย 3,000จริงเนี่ย
ไหนบ้า อ้าวจริงด้วยรุ่นโนโวอ๋อคูณ10
นี่ไง
เดือน 3,900คูณ10 0% 10 เดือน
อ่า
เฮ้ยแบบนี้เล็กๆถูกๆนี่อ๋อนี่ไม่มีนวดขาใช่ไหม59,000เลยครับ มีรถไหมตอนนี้ ไม่มีรถ เดี๋ยวลองนวดก่อนดีไหม
ลองได้ไหมคะ
ไงครับพี่
เฮ้ย
เหมือนกันไหม
เหมือนกันไหม
หนูว่าก็เหมือนนะ
เหมือนกัน
อืม
หนูแยกไม่ออกอะ
แยกไม่ออก อันนี้คืออ๋ออันนี้ใช้
ลองดูจอที่
จอ ที่มีแบบฟังเพลงได้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนอัน100,000อันนั้นเลยอะ
<laughs>
ใช่ป่ะ
อันนี้มันมีสีเดียวว่ะ ดีไหม
ดีดีมาก
นี่มันบีบขายังไง
บีบแล้วแล้วที่เท้ามันแบบเหมือนมันค่อยๆ
อืม แต่ถ้าบางทีลูกกลิ้งมันเจ็บ
เป็นรูปแบบวืบวืดวืดวืดแต่นั้นมันจะเป็นแบบตื้อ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 อย่างนี้อันนี้ดีกว่า
จริงเหรอ ให้แม่ไปขอดีกว่านะแม่ลอง
ทำไมให้แม่ลองบ้าง
อันนี้ดีกว่า
จริงเหรอ
อันนี้มันได้ลูกกลิ้งที่มันนุ่มนวลกว่า
ให้แม่ลองสิมัน
เออกระทบโอ้
หนูว่าแม่ไม่ชอบหรอก
ฮะ
แป๊บหนึ่งค่ะ มันจับการสแกนแป๊บหนึ่งค่ะ
มันเจ็บเหรอ
มียุงมียุงแล้วปตี <laughs> ก็มันบินอยู่บนพุงแม่
คือสำหรับแม่ก็คือแม่ไม่ชอบเก้าอี้นวดแต่ไหนแต่ไรแล้วมันจะมีลูกกลิ้งสักอย่างที่เจ็บอะเจ็บมันจะแบบ ดืดตรงหลังไปอะแต่พิมพ์เขาบอกมันสบายก็คือมันแล้วแต่คนชอบซึ่งเราแม่ไม่ชอบเลย
ชอบมาก เออ
แบบลองมาหลาย
แม่แล้วยี่
เดินหาหนึ่งนินจา
ยี่ห้อแล้วตอนนั้นที่เคยไปนอนที่ญี่ปุ่นที่โรงแรมอะไรซันนี่เดย์อะในห้องก็มีเก้าอี้นวดก็ไม่ชอบ
ยี่ห้อนี้ต่างยี่ห้อนั้นไงไหม
อันนี้มันนิ่มกว่า
เหรอ
เราไม่รู้
มันนวดเบากว่า
เอาเหรอแม่ว่าอันนี้แรงนะ
ไม่แรง
คือที่เนาะที่เก้าอี้นวดที่เคยนั่งมาแล้วชอบแล้วอยากซื้อก็คือเอ็กที่มันนวดเบาๆที่มันเป็นเหมือนเก้าอี้ ที่ปะจำได้ปะอะไร20,000หรอหรืออะไรยี่ห้ออะไรอันนั้นอ่ะแต่เราในสุดก็ไม่ได้ซื้อมาเพราะคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้
น้ำตาบอกเกินจริง